กูถามจริงนะ
อืม
ถามแบบมึงต้องกลัวใครเสียใจมึงเกลียดเขาไหม แม่เหรอ กูแค่เคยโกรธเขามั้ง แต่ว่าทุกคนก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นกันทั้งนั้นน่ะ เขาก็มีความสุขไม่ใช่เหรอ ที่เลือกทิ้งพวกเราไป มึง ไม่มีผู้หญิงคนไหนเขาอยากจะแต่งงานสองรอบหรอกนะเว้ยถ้าแม่เขาอยากจะทิ้งพวกเราไปจริงๆอ่ะ เขาจะเอากูไปอยู่ด้วยทำไม
เพราะไม่อาจเปิดเผยความจริงข้างใน
แม่ก็แค่กลัวว่าถ้าแม่เลือกโยธาไปเราอาจจะไม่ได้เจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาอีก
แล้วก็ความเห็นแก่ตัวของแม่ในตอนนั้น
โอ้ พ่อคือแบบ
ที่คิดว่าถ้าพาไฟฟ้าที่ติดพ่อติดพี่ไป อย่างน้อยไฟฟ้าก็คงจะขอให้แม่ พากลับมาเยี่ยมทุกคนบ่อยๆ
อืม
เราก็คงจะได้เจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาบ้าง แต่กลับกัน ถ้าแม่พาโยธาไปด้วย เราอาจจะอยู่ด้วยกันได้ดีมากๆ ดีจน ไม่อยากกลับมาหาใครที่นี่อีก แม่ผิดเอง
หุยไฟฟ้า <laughs> ไฟแม่ก็คือยังไม่ได้ห่วงไฟฟ้าอยู่ดีอะ
จริง
แม่ขอบคุณลูกๆมากนะ
ดูดิ ในใจไทยที่สุดไฟฟ้าก็แบบเหมือนเป็นคนที่
ยัง
สดใสที่สุดแต่
ยังไม่มีคนที่แบบว่าเป็นห่วงที่สุดอะ
เออ ใช่ ที่เอาไฟฟ้าไปเนี่ยเพราะว่าคิดว่าไฟฟ้าจะชวนกลับมาที่ไทย
แต่ไม่
แต่ไม่แต่ความรู้สึกเราคือแบบเราเป็นไฟฟ้าเราต้องรู้สึกยังไงอะ
แบบอ้าว
เราคิดมาตลอดเราอาจคนอื่นอะเขาคิดมาตลอดว่าที่เอาไฟฟ้าไปเพราะว่ารักไฟฟ้าที่สุดแต่จริงๆแล้วคือเอาไฟฟ้าเป็นตัวดึงเพื่อให้ไฟ
แม่รักเออ ต้องมีใครที่นี่คิดถึงหรือแบบ
ใช่คิดถึงไฟฟ้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราแบบไม่มีค่าเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยโดนตัดไฟอ่ะ
คือเนี่ยหลังจากที่ประโยคนั้นนะไฟฟ้าเงียบกริบเลยนะ
ใช่แล้วไฟฟ้าแบบไม่กอดแม่เลยแล้วแบบคือตอนเนี้ยซีนเนี้ยเป็นซีนที่บทล็อกโยธาแต่เหมือนสร้างปมเพิ่ม
ปลดล็อกโยธา
ให้ไฟฟ้า
อืม
แล้วแล้วทุกคนในเนี้ยในบ้านเนี้ยไฟฟ้านี่คือลูกคนกลางถูกไหม
ใช่
ใช่ไหม
ไม่ค่ะคือลูกคนเล็ก
อ๋อคนเล็กสุด
คนเล็กคนเล็กสุดสุด
เขาว่าโยธาเป็นพี่
คือมีความรู้สึกว่าไฟฟ้าเนี่ย อ๋อแต่ไฟฟ้ากับโยธาเป็นแฝดกันไงก็คือพร้อมกันแหละใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่
แต่มีความรู้สึกว่าแบบ โอ้ my god ทำไมต้องเอาไฟฟ้าไปเป็นแบบมันเป็นตัวล่อทุกคนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือ
แต่คนนี้มันสดใสแบบบางทีแบบเวลาเขาไอ้นี่เขาก็จะเป็นคนเก็บๆนะเขาไม่ค่อยแบบ
อืม แต่
อืม
แสดง
แต่ฉันว่าไม่แน่นะ
นี่ออกมา
ปมของแม่เนี่ยอาจจะยังไม่เคลียร์กับไฟฟ้าเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปเล่าต่อในเรื่องของ
อาจจะได้เคลียร์
ในตอนไฟฟ้า
ไฟฟ้า
อืม
ก็เป็นไปได้
โอ้